รีวิว Eastin Hotel ค่ะ แตนแตนแตนโอ้ ใหญ่จังเลย นี่คือประตูที่เอาไว้เชื่อมห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นครัวค่ะ ต่อไปเราไปดูตู้เย็นกันค่ะ อันนี้ต้องเสียเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาและทีวีค่ะ
โอ้ระเบียงใหญ่มาก
กลับมาเข้าเรื่องจ้า นี่จะเป็นเจ้าหมูเอาไว้เก็บของนะคะ นี่จะเป็นลิ้นชักของที่นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าระเบียงใหญ่จริงไหมค่ะ โอ้โห ระเบียงใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันค่ะ กาแล็กซี่ นี่คือห้องนอนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ นี่จะเป็นวิวของที่นี่นะคะ ในเวลากลางคืนค่ะ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้กับช่องนุ่มเลิฟเบิร์ดให้หน่อยนะคะ